รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ เพียงแค่หลักหมื่น ก็เอาไปใช้กันแดดกันฝนกันได้แล้วนะคะ รถ Toyota Corolla Altis ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ดูโอ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สามารถขับทางไกลได้ มีเล่มมีเอกสารให้พร้อมเลยนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ หกแปด นะคะ แต่ยังไม่ขาด เครื่อง หนึ่งจุดหก วี วี ที ไอ เกียร์ธรรมดา เจ็ด สปีด แอร์เย็น สีสันดูสวย เข็มหน้าจอใช้ได้ เพลงมีฟัง กระจกไฟฟ้า เชื้อเพลิงปัจจุบันน้ำมันล้วนนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ตามสภาพค่ะ วิ่งได้ปกติทางไกลไปได้นะคะ รถมือสองราคาหลักหมื่น สภาพตามนี้เลยนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทตัดสดค่ะ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สนใจเน้นโทรและไปดูด้วยตนเองค่ะ ควรเดินทางไปดูก่อนก่อนตัดสินใจและรับรถกลับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ